คติชีวิตจากชาดกของสมเด็จพระวันรัต จุล พรหมคุตโต วัดบวรนิเวศวิหาร เรื่องนกกระทาเจ้าปัญญา ตรวจตราให้รอบคอบก่อนทำ เย็นวันหนึ่งขณะที่ชายชรา คนใช้ของท่านเศรษฐีผู้หนึ่งกำลังพักผ่อนอยู่ภายใต้ซุ้มไม้ใหญ่ในสวน ปรากฏมีนกกระทาตัวหนึ่งเดินเฉียดเข้าใกล้ตัวเขาอย่างไม่ระมัดระวัง เขาจึงตะครุบนกกระทาตัวนั้นเอาไว้ได้ นกกระทาตกใจมากเมื่อถูกจับตัว และยิ่งกลัวหนักขึ้นเมื่อเห็นชายชราค่อยๆดึงมีดออกจากเอว คงจะเชือดคอตนให้ตายเป็นแน่ อย่าฆ่าฉันเลย นกกระทาร้องเป็นเสียงมนุษย์ ชายชราตาเหลือก ประหลาดใจอย่างสุดขีดเมื่อได้ยินเสียงนกกระทาพูดเป็นเสียงมนุษย์ แต่ก็ยังไม่ปล่อยนกกระทา ทิ้งมีดแล้วประคองนกไว้ตรงหน้า โปรดอย่าเพิ่งฆ่าฉันเลย ไหนๆฉันก็จะตายอยู่แล้ว ขอให้ฉันได้มอบมรดกอันล้ำค่าสี่ชิ้นไว้ให้ท่านเสียก่อน แล้วจึงค่อยฆ่าฉัน นกกระทาต่อรอง อะไรบ้างบอกมาสิ อย่าได้ชักช้า บางทีเราอาจจะกรุณาต่อชีวิตเจ้าบ้าง เจ้ามีอะไรจะบอกข้าก็รีบว่ามา นกกระทาพูดว่า ขอให้ลุงได้โปรดจำไว้ให้ดี การที่คนเราจะมีความสุขในชีวิตได้ จะต้องปฏิบัติตามหลักสี่ข้อ คือ ข้อที่หนึ่ง ต้องพยายามรักษาของดีที่หาไว้ได้ให้ดี อย่าให้สูญหาย ข้อที่สอง อย่าได้เศร้าโศกเสียใจ เมื่อของดีนั้นต้องสูญเสียไป ข้อที่สาม จงฟังหูไว้หู อย่าเชื่อง่าย ฉันจะบอกลุงเพียงสามข้อเท่านี้ก่อน ส่วนข้อที่สี่นั้นสำคัญมาก ได้โปรดปล่อยฉันให้เป็นอิสระเสียสักครู่เถิด แล้วฉันจะบอกสิ่งที่มีค่านั้นให้ หากลุงไม่เชื่อใจฉัน ฉันจะไม่บอกสิ่งที่มีค่านั้นให้แก่ลุงเป็นอันขาด ชายชาตรีตรองอยู่ชั่วครู่ ในที่สุดก็ตกลงใจว่า ข้อเตือนใจสามข้อที่นกบอกเรานั่นก็มีค่าเกินคุ้มแล้ว หากเราปล่อยมันไปแล้ว อย่างมากก็อดกินเพียงอิ่มเดียวเท่านั้น เพื่อทราบข้อสี่อันเป็นข้อสำคัญ เราต้องยอมปล่อยเจ้านกกระทาเสียชั่วครู่ แล้วเขาก็วางนกกระทาลงบนพื้นดิน นกกระทาเมื่อได้รับอิสรภาพเช่นนั้น ก็สะบัดขนแล้วสาวเท้าก้าวเดินไปหยุดยืนอยู่ห่างจากชายชรา พลางพูดว่า ทำไมลุงจึงเป็นคนลืมเก่งนัก ฉันได้บอกลุงเมื่อกี้นี้เองว่าให้พยายามรักษาสิ่งที่หามาได้ ทำไมจึงปล่อยฉันให้เป็นอิสระ โดยไม่ปฏิบัติตามคำเตือนของฉันเล่า ชายชรายกมือเกาศีรษะ สยิวหน้าโกรธแค้นตัวเองที่เสียรู้นกกระทา แต่ก็ทำใจดีขอร้องนกกระทาว่าช่างเถอะ ข้าแพ้เจ้าแล้วในข้อนั้น ช่วยบอกข้อสี่หน่อยได้ไหม ข้าอยากรู้ นกกระทาบอกว่าข้อสี่มิใช่เป็นข้อเตือนใจหรอกลุง แต่มันเป็นข่าวดีสำหรับลุง ภายในช่องท้องของฉันนี้มีเพชรเม็ดงาม หนักถึง 200 กะรัต หากลุงไม่ปล่อยฉันเสียลุงจะกลายเป็นมหาเศรษฐีขึ้นมาทันที ชายชราได้ฟังดังนั้นแล้วเสียใจมาก ล้มลงทั้งยืน กลิ้งเกลือกตัวกับพื้นไปมา รำพันด้วยความโศกเศร้าที่สูญเสียสิ่งที่มีค่าล้ำไป นกกระทาจึงพูดว่า ลุงลืมอีกแล้ว หลักข้อสองที่ว่าอย่าเศร้าโศกเสียใจ เมื่อของดีนั้นต้องสูญเสียไป ชายชรานอนตะแคงหูฟังนกพูด ชักได้สติขึ้นมาตามคำตักเตือนจึงหยุดรำพัน แต่ยังออกอาการเสียดายอยู่ ลุงนี่ ใช่ว่าจะลืมคติของฉันแค่สองข้อเท่านั้นนะ ข้อสุดท้ายก็ลืมด้วย คือเป็นคนหูเบา เชื่อคนง่าย ฉันพูดอะไรอะไรก็เชื่อง่ายๆ มีอย่างที่ไหนนกกระทามีเพชร 200 กะรัตอยู่ในท้อง เพชรขนาดนั้นมันใหญ่เกือบตัวเท่าฉันแล้ว เมื่อมันอยู่ในท้อง ฉันจะบินไปไหนมาไหนได้อย่างไร เพราะมันหนักขนาดนั้น มันหนักกว่าตัวฉันอีก ลุงอย่าเสียอกเสียใจไปเลย ฉันขอบอกลุงตามความเป็นจริง ในร่างกายของฉันไม่มีเพชรหรอก ฉันลองใจลุงเล่นเท่านั้นเอง ชายชราได้ฟังดังนั้นก็หายเศร้าโศก ลุกขึ้นยืนอย่างคนมีสติ ส่วนนัยน์ตาก็ยังคงจับจ้องอยู่ที่นกกระทาตัวงาม ผู้มีความคิดอันสูงส่ง และก่อนที่นกกระทาจะบินจากไป คำสอนที่จับใจจากนกกระทา ว่าแม้ว่าลุงจะต้องสูญเสียตัวฉันไปก็ตาม ก็อย่าได้เสียใจไปเลย ร่างกายของฉันไม่มีราคาอะไรหรอก อย่างไรก็ดี ฉันขอฝากคำเตือนไว้แทนตัวฉันเป็นครั้งสุดท้ายว่า จงกลับใจเสียใหม่ ต่อไปนี้จะทำสิ่งใดอย่าผลีผลามเป็นอันขาด จงยึดหลักไว้ว่า คิดเสียก่อนจึงค่อยถาม ตรองเนื้อความก่อนตอบ ตรวจตราให้รอบคอบก่อนทำ ว่าแล้วนกกระทาก็บินจากไป นิทานเรื่องนี้มีคติสอนว่า ปกติคนเราย่อมได้รับฟังคำพูด คำสอน คำตักเตือน หรือโอวาทต่างๆ จากผู้ใหญ่ เช่น พ่อแม่ครูอาจารย์ ผู้บังคับบัญชา พระสงฆ์องค์เจ้า ด้วยกันทุกคน แต่ส่วนมากมักจะไม่ใส่ใจจดจำ ไม่ให้ความสำคัญ ส่วนคำด่า คำหยาบคาย หรือคำที่เพ้อเจ้อไม่มีประโยชน์ กลับจดจำนำไปพูด โดยเห็นว่าโก๋เก๋ทันสมัย ในชีวิตจึงไม่มีแก่นสารอะไรสำหรับยึดเป็นแนวปฏิบัติ อารมณ์ก็อ่อนไหว เต้นไปตามกระแส เป็นคนหูเบาเชื่อคนง่าย เมื่อประสบกับความผิดหวังก็ร่ำไห้ เสียใจ ตีโพยตีพาย ประชดตัวเอง เป็นคนมองโลกในแง่ร้าย คำเตือนคำสอนของผู้ใหญ่นั้น มีค่ายิ่งกว่าเพชรเม็ดงามหลายเท่า เพราะใช้ไม่มีวันหมด ไม่มีวันเสื่อมราคา ใครจะมาขโมยไปก็ไม่ได้ สามารถประดับตัวประดับใจได้ทุกโอกาส ใครมีไว้ก็งดงามและสุขสบายกายสบายใจไปตลอด คนที่มีผู้คอยเตือนคอยสอนนั้น ถือว่าเป็นคนที่โชคดีที่สุดแล้ว เมื่อไม่รับโชคไว้กับตัว ก็ต้องอับโชคตลอดไป โดยไม่มีใครช่วยได้ นอกจากช่วยตัวเอง นิทานธรรมสาธก